สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าช่องโตโยต้าป้ายแดงทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับปอนะคะ ที่ปรึกษาการขายประจำศูนย์โตโยต้าโคราช 1988 สาขาบายพาสนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คลิปถัดไปนะคะ ขออนุญาตให้ลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปอเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะคะ จะพามาชมรถรุ่นที่ขายดีของเรานะคะ
Wow.
นั่นก็คือ Fortuner ที่ได้ทำการแปลงเป็น GR Sport แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้มีแปลงอะไรบ้าง และลูกค้าได้สั่งแบบไหนบ้าง เชิญทางนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Fortuner รุ่น 2.4G นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,363,000 บาท สีขาวมุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าของปอนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะนั่นก็คือไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจากเดิมเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ว่าคันนี้ก็คือลูกค้าสั่งแปลงหน้าเป็นสไตล์ GR Sport ก็จะได้โคมไฟหน้าแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาจากไฟหน้าก็จะเป็นโลโก้นะคะ ด้านนี้ก็คือติดตั้งเพิ่มเป็นโลโก้แก้วนะคะ และชิ้นใหญ่ๆด้านหน้าตรงนี้เลยก็คือกันชนหน้าทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้าสไตล์ GR Sport ซึ่ง part อะไหล่ทั้งหมดนะคะ ติดตั้งที่โตโยต้าของเราเป็น part อะไหล่แท้นะคะทำสีที่โชว์รูมของเราเช่นกันค่ะ
Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot.
ค่ะด้านนี้นะคะจากเดิมที่เป็นล้ออลลอยขอบ 18 นะคะ ลูกค้าก็ได้ให้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อลาย Legender นะคะ อยู่ที่ขอบ 20 นะคะ พอเปลี่ยนออกมาแล้วก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลย
And it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot.
ส่วนของหลังคาดำนะคะ ทางเราก็ได้ทำการแบบหลังคาให้ลูกค้านะคะ เพื่อจะให้รถนะคะดูสปอร์ตเหมือนรถ GR มากยิ่งขึ้นนะคะ
And it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa.
คาดเอวหลังนะคะ จากเดิมที่จะเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะ ปอก็ได้เปลี่ยนเป็นคาดเอวหลังดำนะคะ ให้ลูกค้า แต่ก็ยังมีสัญลักษณ์ของคำว่า Fortuner อยู่แบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็คือเราแปลงหน้า เป็น GR แล้ว ด้านหลังเราก็ได้ทำการแปลงท้ายเป็น GR ให้ลูกค้านะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ GR Sport ติดตั้งให้ด้วยนะคะ
ตกหลุมรักรอบที่แล้ว
ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือจะเป็นรุ่น 2.4G รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ปรับปรุงออปชันแล้วนะคะออปชันหลักๆที่ปรับปรุงนั่นก็คือด้านนี้นะคะ ระบบแอร์นะคะจะเปลี่ยนเป็นแบบ Dual Zone นะคะ สามารถแยกอุณหภูมิฝั่งผู้ขับและฝั่งคนนั่งได้นะคะ ตามนี้เลย ถัดมาในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay นะคะ ซึ่งตรงนี้ใช้งานง่ายมากนะคะ เดี๋ยวปอจะสาธิตให้ดูนะคะ ลูกค้าก็เตรียมสายชาร์จแบตนะคะ แบบนี้นะคะ หัวด้านหนึงเป็นแบบนี้และหัวด้านหนึงเป็นแบบนี้นะคะ ก็เสียบเลยที่โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็เสียบเข้าที่ พอร์ตด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นรอสักครู่หน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดที่คำว่า always enable นะคะ แล้วหน้าจอก็ในโทรศัพท์จะแสดงในรูปแบบนี้ให้กดคำว่าอนุญาตเข้าใช้ Apple CarPlay นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราเชื่อมต่อเสร็จหน้าจอแสดงก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ เวลาลูกค้านะคะ ต้องการจะเดินทางไปที่ไหนเราก็ search map ใน Google ได้เลย อย่างของปอขออนุญาต search The Mall นะคะ The Mall นี่ค่ะ เราก็กดที่ map ปุ๊บ นะคะ และกดที่ขอเส้นทาง เริ่มต้นนี่ค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปยังถนนหมายเลข 204 และเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
แล้วเราก็กดหน้าจอแผนที่ ใช้งานง่ายมากนะคะสำหรับจอ Apple CarPlay นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ ก็ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ โทรหาปอได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 082-408-9997 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ยังไงลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดโคราชหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะ อยากเข้ามาชมรถก็เชิญได้เลยที่ โตโยต้า 1988 สาขาบายพาสนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ทางเรามีบริการรับจองออนไลน์ทำสัญญาออนไลน์นะคะ แล้วก็สามารถนำรถไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ตรงนี้ก็ปลอดภัยนะคะ หายห่วงทุกอย่างก็คือผ่านบริษัทถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากชมรถรุ่นไหนเป็นพิเศษของ โตโยต้า นะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ลูกค้ารอรับรถอยู่ค่ะ บ๊ายบาย
มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เมื่อ ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด